อายออกไป สิคืออยู่บ่ แต่ไทยใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ยังบ่
ไปแม่เพิ่นเริ่มฟ้อนแล้ว เริ่มแห่แล้ว ขออนุญาตถามนะครับอันแม่นี่บ้านนี่มันเป็นบ้านหยังครับ
บ้านกุดลิงจ้ะ
บ้านหยังเกาะ
บ้านกุดลิง
อ๋อบ้านกุลิงเนาะครับผม
ว่าต่อไปนี้
บ้านกุดลิงอำเภอร่องคำ ตำบลร่องคำครับ
เอาขอการเรียกเชิญกันเลยครับพี่น้องทุกท่าน
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยากจะ
ขบวนแห่นาค งานบวชครับ
การห้องกับบ่ายสาม
นี่ครับได้กะ ได้เวลา
เขาพร้อมกันนะครับที่จะ
แห่ขบวนนาคแล้วครับ
เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ
นำขบวนแห่เจ้านาคไป
เรียนเชิญในช่วงนี้ก็แล้วกัน
วิดีโอนี้จะยาวจักแหน่นะครับ
ซอยยังมาบอกพระเจ้าพิดแล้วมาบอกจังหน่อยในผมว่า
ช้าๆสู้ๆในช่วงนี้นะคะระหว่างเตรียมความพร้อมก่อนที่จะนำพ่อนาคของเราออกไปอุปสมบทนะคะในช่วงนี้ก็แล้วกัน
ใจกันเนาะผู้ซอยนี่ก็ได้ ผู้ซอยมันสองหมู่บ้านนะครับเนาะ เอาขอการเรียกจากจังหวัดโคราชนั่นคือเรื่องนครราชสีมา ประกันความสนุกสนานเป็นว่าประกันความมวลสื่อผู้แซ่ดนตรีสดเล่นกันสดๆ
เดี๋ยวเก่งเจ้ามีจะคน โอ้หลายโพ
บรรยากาศในเฮือนงานกันครับ
ทุกท่านนะครับแล้วก็ทางเพื่อนพ้องน้องพี่ของพ่อนาคนะฮะ เรียนเชิญนะครับตอนนี้ ขบวนทางพ่อนาคก็ กำลังจะออกจากบ้านแล้วนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับทีมงานรถแห่เมืองโคราชอภิชาติสาวนะครับ ขออนุญาตโอสามลาให้กับพ่อนาค มือกีตาร์ผ้าใบลูกหลานย่าโม นักขวัญเงินจากทางรถแห่เมืองโคราช เรียนเชิญทุกท่านในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ ศูนย์เก้าห้าหกเจ็ดเก้า ขอจูงมือสู่เกียรติของพระเดชพระคุณท่าน เชิญและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้ารถแห่ ได้ณโอกาสนี้ เชิญ ครับท่าน จากแล้วกันนะครับ
เอาตีนเหยียบไปเลยไหม <laughs> เอาตีนเหยียบไปเลยไหม ขบวนแห่นาค
ให้ฉันบ่สุขกันไว้โอ้ยเป็นบ่สมได้ใช้ชมแล้วหลงหลงบ่มีน้องเกี่ยวสว่างก่อนอำลา วันสุดท้าย เสียดายนะ เสียดายแอบตัวนา ปากบางบางเขาคงสิจูบมือคืนตอนที่ลูกขอเขาคงช่วยชมว่าเชิญคิดแล้วก็เกินที่ดำเนื้อเนียนจูบ เหลือใจแห้งลายบอกเคยบ้านอื่นสิถือเขาโสดได้แค่เสียดายตัวไอ้เย็นโสดแต่ก็ขอบคุณตัวไอ้เป็นบ่สมได้ใจจนกระโดดตกได้ยินบอกที่นี่หลวงแกสมบัติก่อนอำลา วันสุ
บ่ฮ้อนแดดบ่ครับ เป็นหยังล่ะรถแห่เป็นหยังล่ะ
โอ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ
รถแห่เป็นหยังล่ะ
มาเอารถแห่นะโยม ตักจังได้
รถแห่เพิ่นเป็นหยังล่ะครับ
ว่าที่แม่นน่ะเจียงเสียงเป็นเนี่ยมาบานสายเนี่ยเนาะขาด ราคาหมดราคาเลย
ก็บ่เติมน้ำมันมาก่อนเนาะ
โอ้ยก็จะบ่เบิ่งถังซะก่อนนะ
เออ ตายแล้ว
แค่น้ำมัน
น้องหลาครับบ้านนี่มันเป็นบ้านอีหยังครับ บ้านอีหยังครับเนี่ย บ้านกุดลิงอ๋อครับ ล่องคำ พี่หลาบ่ไปเต้นน้ำเพิ่น จอดเลยครับรถแห่น้ำมันหมดว่าซั่นวะ รถแห่น้ำมันเบิด
ร่อนมีคน
ต้องซื้อน้ำมันมาก่อนจังเล่นได้ <laughs>
ฮะอาจุถามว่าเป็นยังไง พระอุ
ถ้าจะข้าวเด้อครับเด้อ รถแห่น้ำมันเบิด <laughs> น้ำมันเบิดกลางคันวะนี่ไหม ครับ เพิ่นก็บ่มีเกบ่ฮะ เนาะก็สิเหลียวเห็นเกว่าสิเบิดแล้วเนาะ
บอกคนไม่ได้กัน
เงียบเหงาเลยครับบัดนี้ เครื่องเสียงมันเป็นหยังกว่าอ้าย
โอ้โหจะมาไหนนะจะพวกมาแบงกูผมเนี่ย เรียนเรียน
เครื่องเสียงมันเป็นหยังเนาะครับ
จะเป็นหยังบุญ
หม้อน้ำมัน
คือจังบ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ฮะ
เครื่องหอนตัด
นาคมาจอดถ่าอยู่ทางโค้งพุ่น นาคมาจอดถ่าอยู่ครับ
เอาแต่เขาทำ
เบิดมวนเลยเนาะ เด้อ เป็นหยังล่ะบัดนี้ เอา ระวังเหยียบเล็บกันเด้อ
จะบ่ท่านเขา
โอ้ยบ่ทันเด็กน้อยดอก เด็กน้อยไวแฮง
นี่นะบางนี่
ได้หลายปานใดแล้ว
ได้น้อยกว่าหมู่แท้ เอาอย่าง ได้แค่เดียว
ได้หลายกว่านี้
กระจอกเหรอ
เครื่องมันร้อนนี่ว่า ไปเช็คเบิ่งแล้วบ่แม่นน้ำมันเบิดดอก
แม่น่ะมัน
ไอ้ เครื่องมันร้อนบัดทีนี้อั่น
ก็จะไปยาวอยู่หันตัวตัวหน้าบ้านเพื่อนได้ไปกลับขึ้นจ้ะ
เครื่องเสียงบ่มีครับโฮไปนำทางเลยบัดทีนี้ บ้านเพิ่นน่ะซอยกันดีเนาะยายแปง บ่มีเครื่องเสียงเพิ่นก็ฮ้องเอา ซอยซอยกัน เครื่องเสียงบ่มีก็ฮ้องซอยซอยกันเนาะ เออ
เปิดผีตามลุง มึงนี่ไม่เคยเชื่ออะไรกูสักอย่าง
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง บรรยากาศแห่นาคครับ